การที่จะแก้วิกฤตในครั้งนี้ จำเป็นต้องสลายขั้วการเมือง
Keyword ตรงนี้เนี่ยนะคะสลายขั้วการเมืองไม่ต้องแยกว่าเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยอันนี้ก็แปลว่าไม่มีลุงแล้วไม่มีฝ่ายแล้วที่บอกว่ามีลุงไม่มีเราอะไรเนี่ย หรือไม่ร่วมกับสองลุงเนี่ยมันจบแล้ว วันที่ 9 สิงหาที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาสื่อสารแล้วทำให้ดิฉันรู้สึกว่า พรรคก้าวไกลไม่ควรจะไปโหวตสนับสนุนอย่างนี้แล้วเนื่องจากว่าสิ่งที่คุณภูมิธรรมได้ออกมาสื่อสารเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าทุกคนที่ได้รับเลือกตั้งจากประชาชนไม่ต้องแยกว่าเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยอันนี้ก็แปลว่าไม่มีลุงแล้วนะคะอันนี้หมายถึงว่าทุกคนสสที่ได้รับเลือกมาไม่มีฝ่ายแล้วที่บอกว่ามีลุงไม่มีเราอะไรเนี่ย หรือไม่ร่วมกับสองลุงเนี่ยมันจบแล้วแล้วถ้าเราไปดูจากในแถลงการนะคะของพรรคที่ได้ออกมาร่วมกัน6พรรคเติมนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะในแถลงการเนี่ยอยากจะถอดรหัสในเชิงของการสื่อสารทางการเมืองว่า พรรคเพื่อไทยต้องการเสนออะไรนะคะ keyword ตรงนี้เนี่ยนะคะสลายขั้วการเมืองซึ่งเขียนถึง2ครั้งอยู่ในแถลงการ5ข้อเนี่ยนะคะเขียนถึง2ครั้งเรื่องสลายขั้วทางการเมืองประการต่อไปพูดถึงวิกฤตของประเทศวิกฤตของประเทศได้แก่วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตความขัดแย้ง ดูเหมือนว่ามันเป็นวิกฤตแห่งชาติเลยนะคะแล้วก็ต้องไปขอความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกคนทุกกลุ่ม อันนี้เริ่มเห็นไหมคะว่าทุกพรรคทุกกลุ่มทุกคน
ครับ
มาเป็นคนเลยนะคะ ต้องมีความสามัคคี สมานฉันท์คำว่าสามัคคีเนี่ยเราเวลาเราพูดถึงคำว่าสามัคคีเนี่ยมันใช้กับความมั่นคงเวลาที่พูดถึงสามัคคีคือรวมกันรวมกันนั่นก็คือถอดรหัสได้ว่าพรรคเพื่อไทยต้องการจะบอกว่าประเทศถึงจุดวิกฤตแล้วทุกฝ่ายต้องมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลปลองดองในที่นี้ก็หมายความว่าสามารถจะไปจับกับทุกพรรคทุกคนทุกกลุ่มจะมาเป็นพรรคหรือจะมาเป็นคนไม่ปฏิเสธอันนี้เนี่ยแปลว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ทำการ สลายความเป็นพรรคที่อยู่ฝ่ายอุดมการณ์ประชาธิปไตยเสรีนิยมกับพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยม สืบทอดอำนาจไปแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลก็หมดพันธกิจในการที่จะต้องไปโหวตสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ได้ออกมาสื่อสารแล้วว่ามันไม่มีแล้ว
คือในมุมอาจารย์โหวตไปก็ไม่ตอบสนอง จุดประสงค์ของพรรคก้าวไกลในการปิดสวิตช์ของสองลุง
ใช่ค่ะ
แม้ว่าจะมาในนามกลุ่มในนามเป็นก้อนไม่ได้มาเป็นพรรคอาจารย์ยอมรับได้ไหมแบบนี้
คือตรงนี้เนี่ยมันเห็นชัดนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังจะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งรัฐบาลปรองดองคำว่ารัฐบาลปรองดองเท่ากับรัฐบาลแห่งชาติทุกพรรคทุกกลุ่มมาร่วมกันยกเว้นก้าวไกลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะทำไมถึงจะต้องเดินข้ามตึกไปนะคะภาพที่เดินข้ามตึกไปเนี่ยอันนี้ไปเป็นโปสเตอร์หนังได้เลยนะคะตั้งชื่อเรื่องว่ารักทะลุกำแพง <laughs> รักทะลุตึกกันแล้วกัน
ครับ
นะคือเดินข้ามตึกมาดูแบบเหมือนเป็นฉากหนังเลย
เขาแสดงความจริงใจอาจารย์ไม่ใช่ไปมุบมิบกันพูดคุยกันเบื้องหลังก็เปิดให้เห็นว่านี่เราแสดงความจริงใจเดินเข้าไปขอโทษ
ก็เมื่อสักครู่นี้คุณจอร์จบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ทำไมจะไปแต่อันเนี้ยมันเป็นการสื่อสารทางการเมืองนะคะมันมีนัยยะตรงที่ว่าเมื่อไป ขอทางพรรคก้าวไกลแล้ว
ไม่ได้
ถ้าพรรคก้าวไกลปฏิเสธซึ่งพรรคก้าวไกลก็ยังสงวนท่าทีอยู่นะคะถ้าพรรคก้าวไกลปฏิเสธอันนี้มันถึงวิกฤตจริงๆแล้ว จำเป็นที่จะต้องไปร่วมกับลุงลุงทั้งหลายเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะคะ
โอ้นี่ถอดรหัสหลายชั้นผู้การพอฟังพี่อ้วนภูมิธรรมพูดเมื่อวานด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ขอให้ก้าวไกลมาช่วยโหวตเนี่ยผู้การยังจะเปลี่ยนใจไหมหรือยังคิดว่าก้าวไกลควรจะโหวตให้อยู่
คือถ้าผมตอบในนามตัวเองเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลเห็นป่ะเนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่มีลุงไม่มีเราแล้วแล้วทำไมคำว่าไม่มีก้าวไกลถึงไม่มีด้วยนะครับ มันก็ต้องมีด้วยแต่ก็ยังมีว่าไม่มีก้าวไกลอยู่นะครับอันนี้ก็คือประเด็นอันหนึ่งที่เขาสื่อออกมาก็แสดงว่าสื่อคำว่าปรองดองไม่ครบนะครับแล้วภาพที่
เพราะถ้าปรองดองจริงมันต้องมีก้าวไกลอยู่ด้วย
ต้องมีก้าวไกลอยู่ด้วยนะครับ ในประเด็นถัดไปก็เรื่องของการที่เขา พยายามทำ movement ให้เห็นเพื่อรับคำตอบที่เป็น positive ชัดๆเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่การที่ไปเนี่ยจากที่ผมได้ข่าวสารมาคือไม่ได้มาขออะไรนะครับไม่ได้มาร้องอะไรนะครับมาบอกอย่างเดียว บทให้ด้วยนะครับเท่านั้น นะครับก็จบ ก็คงได้คำตอบ
หมายถึงมาบอกว่าอะไรครับผู้การ
ก็ขอให้โหวต ไม่มีเนื้อหาไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ตามมา
ไม่ได้อธิบายแลกเปลี่ยนเงื่อนไขเราจะอย่างนั้นอย่างนี้นะขอให้คุณโหวต
ครับ ครับ
พูดสั้นๆมาก
ก็พูดสั้นๆเนื้อหามันมีสรุปได้สั้นๆแค่นั้น